หัวหมู บัตรคิวครับนี่วันนี้อยู่กับน้อง นีโอนะครับนี่น้องนีโอ มาก่อนแม่เลยวันนี้ นี่ เป็นลูกสาวเจ๊แบมนะฮะขยันมากนี่สับหมู ก่อนที่แม่จะมาเลย วันนี้ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็เป็นหมูที่ว่าหั่นเอาไว้นะครับเวลาลูกค้ามาจะได้ง่ายต่อการแบบ เสิร์ฟนะ ตักหนีบใส่ถุงชั่งกิโลตรงนี้แล้วก็ขายได้เลยนี่ เป็นคล้ายๆสูตรหมูพะโล้นะครับไม่ได้ต้มธรรมดานะเป็นต้มพะโล้แต่ว่ามันแห้งๆนะมันไม่มีน้ำนะครับ จะเป็นที่นี่เขาจะไม่ได้ให้น้ำด้วยใช่ไหมมันจะเป็นแห้งมันจะเป็นแห้งๆมันไม่เหมือนกับหัวหมูพะโล้แบบทั่วไปนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นส่วนของลิ้นนะ เป็นลิ้นมันนะครับ เขาจะแยกออกมาต่างหากจากหัวนะครับที่ส่วนของหัวนี่ จะมีลิ้นมีหู มีหน้ากากหมูนะ นี่ครับร้านนี้ขายดีผมชอบมาถ่ายนะคนก็ชอบดูนะฮะเป็นร้านวิวแล้วร้านนี้นะ นี่ครับ นี่เขาเรียกหน้ากากหมู อันนี้ เริ่มขายตั้งแต่80 บาทใช่ไหม
60ค่ะ
เริ่มต้นที่60 บาทเขาแล้วก็จะมีพวกผักพวกอะไรยำให้ด้วยนะมี2แบบคือแบบยำแล้วก็แบบ เอาไปจิ้มน้ำจิ้มเองนะ มี2แบบนะครับ เริ่มต้นที่60 บาท พร้อมยำเลยแต่ถ้าใครอยากได้ทั้งหมดนี้เลยก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ขายไปกิโลละ
300ค่ะ
โอ้โลละ350นะมันจะมีแบบเครื่องเคียงให้หมดเลย350เนี่ย มีน้ำจิ้มมี
300เฉยๆใช่
ก็300เฉยนะ 300เฉยนะ นี่ครับอยู่กับน้องนีโอนะฮะคุณแม่แบมยังไม่มาเลยนี่3 โมงกว่าเองเปิดร้านแล้ว
ค่ะ
อันนี้มันจะอยู่ข้างโลตัสพระราม 2นะครับ เห็นคนสอบถามเข้ามาเยอะมันหาไม่ยากหรอกครับอยู่ข้างตลาดเนี่ย เข้ามาก็เจอเลยในตลาดนี้เนาะ นี่อันนี้เป็นส่วนของหน้ากากมันนะที่หั่นอยู่นี่นี่หน้ากากมันนะฮะดูสีดิ เพราะว่ามันจะเป็นเนื้อขาวนะมันไม่ใช่มันนะครับมันเป็นเนื้อขาว กินแล้วก็ไม่อ้วนนะแล้วน้ำจิ้มเขาสูตรเด็ดมากมันจะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะโน้ด้านนู้นนะเปรี้ยวเผ็ดหวาน ไหนอ่ะโอ้ยังไม่ได้เปิดเลย ตัวนี้ก็หั่นรอลูกค้าไว้ก่อนนะครับ 3 โมง นี่ มีดต้องคมนะ มีดต้องคมนะครับ มันจะมีหนังขาว แล้วก็มีเนื้อด้วยติดไปด้วยเนาะ นี่ น่ากินนะครับ แล้วพี่อีกคนนึงไม่มาเหรอชื่ออะไรนะ
ยังไม่มาค่ะคัน
อ๋อมาพร้อมกัน ร้านนี้เขาจะมี3 คนนะครับขาย มีพี่สาวมีน้องสาวมีคุณแม่